สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะ เข้าสู่พลังงาน random นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ทุกคนได้ขอกันเข้ามาเนาะ หัวข้อที่ว่ารักก็ไม่พูด หึงก็ไม่แสดง เออ ตกลงเขารักเราหรือเปล่า แหมมีความน้อยใจอยู่ในใจใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีถามเขาก็หงุดหงิด เอ้ยไม่ถามแล้ว มาถามโชคชะตากันดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเรื่องราวความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของเขาว่ารักไม่นิยมพูด หึงไม่นิยมทำ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขารักเราหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเปิดใจกับชาวธาตุดินกันนะคะ ราศีที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้คือกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มราศีธาตุดินก็คือชาวราศีมังกรนะจ๊ะ ชาวราศีพฤษภจ้ะ แล้วก็ชาวราศีกันเนาะ แล้วก็มีพลังงานของลัคนานะคะ ลัคนาพฤษภเนาะ แล้วก็ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันนี่แหละค่ะ มา มาฟังกัน ก่อนอื่นเปิดประตูดวงก่อนนะคะว่า คุณน้อยอกน้อยใจเขามากไหม เออ จริงๆแล้วแรนดอมเนี่ยก็มีแต่ความน่ารักชื่นมื่นนะ เพราะเป็นแรนดอมของความสัมพันธ์ที่ยังคงอยู่เนาะ และขอสามใบนะคะ ในตำแหน่งของราศีแฟนคุณไปเลยละกัน เดี๋ยวจะได้ไปฟังเรื่องราวของเขาเลยดีกว่าเนาะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราเนาะ อุ้ย มา โอเค สามใบแล้วนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะจ๊ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันนะคะ มาเปิดประตูดวงกันก่อนนะคะ สิ่งดีๆรับไว้ค่ะ อะไรไม่ใช่วางไว้ตรงนี้ อะไรคิดว่าใช้ได้นำไปปรับนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักถามที่ พลังงานที่หน้าปก เขาเรียกว่าหน้าปกช่อง YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ อยากเช็คดวง อยากดูดวง ทักถามได้เลยนะ อ่ะ เรามาว่ากัน คุณน้อยใจอ่ะ คือเวลาที่คุณงอนน่ะ คุณมักจะแบบ เวลาคุณงอนแฟนอ่ะ ต่อให้นอนด้วยกันคุณก็หันตูดให้ อืม นอนตะแคงซะงั้น เมื่อไหร่จะง้อวะ ทำไมไม่ง้อเราบ้างเลย คือเวลางอนกันก็จะกลายเป็นคนต่างเงียบ แล้วก็ต่างคนต่างหันหลังให้กัน แล้วก็นอนหลับกันไปเนาะ พอตื่นตอนเช้าบางครั้งก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือบางครั้งก็อาจจะขุ่นมัวลากยาวกันไป คุณมีความน้อยใจแฟนมากค่ะ ต้องพูดแบบนี้ คุณน้อยใจ คุณรู้สึกว่าทำไมกับเราไม่บอกรัก ไม่หึง ไม่แสดงออก แต่ว่าเวลาที่สนุกสนาน เวลาที่หัวเราะเอิ๊กอาร์ก เวลาที่อยู่กับเพื่อนน่ะ แล้ว ดูเขามีความสุขจังเลย อืม แล้วตัวเขาเนี่ย อ่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดังนั้นเวลาที่เรา แล้วก็เป็นคน friendly เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เหมือนเป็น center ใครๆก็อยากเข้าหาใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าทำไมทุกคน คุณอบอุ่นกับทุกคนหมดเลยยกเว้นฉัน ทำไมทุกคน คุณแบบทำให้ ให้เพื่อนร่วมงานมีเสียงหัวเราะ แต่ทำไมฉันถึง ถึงไม่ใช่ ทำไมคุณไม่ทำให้ฉันมีความสุขเหมือนที่คุณ อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็มีน้อยใจมันมีเหตุให้เรื่องให้คุณทะเลาะกันเรื่องของเขาแอบไปไปไหนหรือทำอะไรหรือว่าผิดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วมันทำให้คุณยิ่งน้อยใจคุณเนี่ยจะเป็นน้อยใจหนักมากเคสไหนรู้ปะแฟนกลับบ้านไม่ตรงเวลา หรือแฟนไปไหนทำอะไรต่อหรือลืมนัดคุณเนี่ยคุณจะค่อนข้างน้อยใจมากหนักมากจนถึงขั้นร้องไห้นอนร้องไห้เลยก็ได้นะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าใครชมแรนดอมนี้เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็จะมีพลังงานของความน้อยใจแตกต่างกันเนาะอ่ะเราไปดูกันแล้วค่ะว่าราศีแรนดอมนี้จะใช่ของคุณหรือเปล่า เขาเป็นคนที่แบบเออชอบสังสรรค์เนาะหรือว่าถ้าไม่ชอบสังสรรค์ก็คือแบบว่าชอบทำกิจกรรมส่วนตัวแบบลืมเราไปเลยอะ่ะอืม อ่ะเขาและเธอคนนั้นนะคะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะและก็เป็นคนที่อยู่ในราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะถ้าตรงราศีแล้วฟังให้จบคลิปนะแต่ถ้าคุณไม่รู้ราศีเราไปเชื่อมโยงนักษัตรนะคะพลังงานนักษัตรคือคนปีขานปีเถาะปีมะเสงมะเมียจอกุลนะคะและ ถ้าตรงนักษัตรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าแรนดอมนี้เป็นพลังงานของคุณที่โชคชะตาพามาเจอแต่ถ้าความมหัศจรรย์เกิดขึ้นตรงที่ว่าคุณเจอแรนดอมนี้และแฟนของคุณตรงทั้งราศีและนักษัตรอยู่ในคนเดียวกันพลังงานนั้นยิ่งชัดเจนค่ะไปต่อค่ะตัวเลขที่เป็นฐานดวงของเขานะคะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขห้ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขสามและมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขสองนะคะเดี๋ยวขอผู้ทำนายเขียนนิดนึงนะ มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขห้า มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขสามแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขสองโอเค นะคะเขาอาจจะเกิดวันนี้ก็ได้เนาะหรือว่าเขาอาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันพฤหัสมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันอังคารมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันจันทร์นะคะอาจจะเป็นวันเกิดของเขาก็ได้เนาะหรือเขาอาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่าพฤษภาคมมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่ามีนามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคำว่ากุมภาด้วยอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของเขาหรืออาจจะเป็นวันเดือนปีที่เขา เขาคบเรา เขาขอความรักเราหรือว่าจำนวนในการคบหาของเรายาวนานห้าปีหรือสามเดือนหรือสองเดือนหรืออะไรหรือสองปีแล้วแต่เกณฑ์ไหนจะเข้านะคะเพราะว่าตัวเลขห้าตัวเลขสามและตัวเลขสองจะเป็นตัวเลขที่คุณกับเขาจะรู้กันแค่สองคนรู้กันดีเลยมันจะเป็นตัวเลขของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ค่ะเลขลงท้ายอายุของเขามีห้ามีสามมีสองไหมตอนที่คบคุณและคุณก็เช่นเดียวกันมีห้ามีสามมีสองไหมในเลขลงท้ายอายุที่คบกันกับเขาเลขห้าเลขสามเลขสองถ้าเกี่ยวพันกับเขาเมื่อคุณนึกถึงเขาอาจจะอยู่ในทะเบียนรถอาจจะอยู่ในเลขที่บ้านเลขที่ห้องคอนโดที่เราอยู่ด้วยกันชั้นที่เราพักอาศัยหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อนักกีฬาหรือว่าจะเป็นตัวเลขที่เอ่อเวลาที่เขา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 ชอบบอกเออเขาชอบเลขห้าเขาเลยซื้ออะไรห้าชิ้นอะไรแบบนี้ค่ะคือมันจะมีพลังงานนี้อยู่ด้วยเบอร์มือถือนะคะหรือว่าสามตัวหลังบัตรประชาชนนะ มันจะเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับเขาค่อนข้างเด่นชัดเนาะมีเลขห้าเลขสามแล้วก็เลขสองอาจจะเป็นวันที่เขาบอกรักเราวันที่เขาสวมแหวนให้เราหรือวันแต่งงานวันครบรอบอะไรก็แล้วแต่นะคะจะต้องมีเลขห้ามีเลขสามและมีเลขสองผสมแอบเห็นแอบแอบแวบหนึ่งในในใจมันแวบขึ้นมาเลขสิบห้าไม่รู้เกี่ยวกันไหมเลขสิบห้าลองดูนะอ่ะไปต่อที่บรรทัดที่สองกันก่อนนะคะคือตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยมีความไม่เข้าใจกันเป็นเส้นบางๆที่เส้นบางๆนั้นมันจะทำให้เกิดขยายช่องว่างได้นะจนทำให้คุณกับเขาอาจจะต่อกันไม่ติดหรือว่าไม่เข้าใจกันได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกว่าการทะเลาะกันบ่อยเนี่ยคุณก็สิบดาบเขาก็แฮงแมนเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็ไม่สบายใจเขาก็ทุกข์ใจคือมันเหมือนมันไม่ผาสุกสักเท่าไหร่นะระวังไอ้ชนวนเล็กๆไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้บานปลายได้นะคำเตือนของโชคชะตานะคะอ่ะเรามาเข้าสู่บรรทัดที่สองนะคะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะกำลังเกิดขึ้นในอดีตหรือกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือเชื่อว่ามันจะส่งผลในอนาคตเรามาฟังกันดีกว่าเนาะมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะอย่างที่บอกค่ะคำพยากรณ์อาจจะตรงกับคุณตลอดทั้งคลิปนะคะหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะหรือบางคนก็เป็นบางช่วงบางตอนที่ทำให้เราได้คำตอบนะจากแรนดอมนี้กลับไปใช้เนาะบางคนก็รู้สึกว่าเข้ามาฟังเพื่อความเพลิดเพลินเพียงอย่างเดียวนะขอบคุณมากๆจ้ามาตอนนี้สักเริ่มจะเหมือนว่าแพ้อากาศเลยเนาะเสียงอู้อี้แล้วถ้าถามว่าพลังงานของคุณในเวลานี้นะคะเอ่อเขารู้สึกกับคุณอย่างไรคือเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับการทำงานแล้วเวลาที่เขาพักเขาก็อยากจะอยู่ในกลุ่มการดื่มกินสังสรรค์สังคมอย่างสุดเหวี่ยงดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่น่าจะเป็นชนวนในการทะเลาะกันด้วยนะคะและบางทีเขาก็อยากจะไปไหนทำอะไรบอกคุณไปก็มีแต่การบ่นกันหรือว่าการไม่ให้หรือการต่อว่ากันหรือการประชดเขาก็เลยเลือกที่จะทำอะไรแล้วไม่บอกคุณถึงได้บอกว่าความรักน่ะคู่นี้มันเหมือนอ่าคือรักน่ะรักกันแน่ห่วงใยห่วงใยกันแน่แต่เริ่มไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็พลังงานนี้ต้องระมัดระวังช่วงนี้ไปอีกห้าเดือนนี้นะถ้าคุณเจอแรนดอมนี้ในช่วงเดือนไหนเดือนนั้นไม่นับค่ะนับเดือนข้างหน้าเดือนหนึ่งเดือนสองไปจนถึงเดือนห้าระวังเรื่องของการทะเลาะกันทะเลาะกันด้วยด้วยครั้งเนี้ยการอยากให้ทะเลาะกันดีที่สุดนะคะการทะเลาะกันครั้งนี้มันจะเป็นการทะเลาะที่เขาอาจจะรู้สึกว่า ทนไม่ไหวหรือว่ามีปากเสียงกันหรือว่าเขาอาจจะพูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดหรืออาจจะดุเราในสิ่งที่มันมันแรงขึ้นหรืออาจจะใช้คำที่ไม่น่ารักกับเราในอนาคตได้ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่าพยายามทะเลาะกันในช่วงห้าเดือนนับจากนี้มันจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ฝุ่นเข้าตาขยี้จนตาแดงเลยก็ได้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังแค่ใจเย็นๆไปล้างตาเนี่ยมันก็อาจจะหลุดแล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะปะทะหรือเลือกที่จะขยี้มันมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมรักค่ะแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาในการคบหาของคุณกับเขาเนี่ยมันผ่านมาจนเป็นเป็นความเคยชินได้ไหมมันเป็นความเคยชินมันเป็นสิ่งที่เจอกันทุกวันมันเป็นมันมันเหมือนกับว่าก็ไม่ได้ไปไหนสถานะก็ชัดเจนว่าเราทั้งคู่รักกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอยากมีเวลาเป็นของตัวเองอยากเที่ยวอยากหลุดโลกอยากทำอะไรที่มันเหมือนเหมือนอยากทำไปเลยอะไรแบบนี้นะคะแต่เขาไม่ลืมค่ะว่าเขามีคุณเป็นคนรักเขายังเขาก็รักคุณอยู่แต่ณเวลานี้เราพอเรางอนกันเนี่ยมันก็เหมือนความรู้สึกก็ไม่อยากบอกรักอะรักอะมันรักในใจมันรักอะมันรักอยู่แล้วแต่งอนกันสามวันดีสี่วันไข้งอนกันจะให้มาบอกรักทุกวันมันก็กลายเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากพูดค่ะ อืมเขาไม่อยากพูดแต่เขาพยายามที่จะปรับตัวอยู่เพื่อทำให้คุณสบายใจที่สุดนะคะแล้วทำไม ในตำแหน่งดวงเขามีจุดที่เรียกว่าหึงคุณบ้างไหมไม่หึงเลย แต่ เอ่อ ไม่หึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ที่จะทำให้เขาต้องรู้สึกหึงหวงจนเกินจนจนเกินไปอ่ะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาในเวลานี้มันมันเหมือนเป็นคนรักมันเหมือนเป็นพี่น้องมันเหมือนเป็นครอบครัวมันเหมือนเป็นเพื่อน เขาก็เลยไม่รู้จะต้องหึงทำไมในเมื่อคุณกับเขาก็รู้กันดีอยู่ว่าเราสองคนเนี่ยสถานะมันก็ชัดเจนว่าเรารักกันเขาก็เลยไม่ค่อยหึงอะค่ะแล้วก็อาจจะเป็นด้วยพฤติกรรมของคุณที่ไม่ได้ทำให้เขาต้องหึงหวงด้วยนะคะกลายเป็นคุณอะหึงเขาซะมากกว่าเพราะว่าเขาอะจะมีดวงออกไปข้างนอกบ่อยกว่าคุณด้วยซ้ำหรือว่าเที่ยวบ่อยกว่าหรือสังสรรค์หรือสังคมมากกว่ามันน่าจะเป็นเพราะคุณน่ะหึงเขามากกว่าและคุณก็เลยอยากให้เขาอะ อยากให้เขามีปฏิกิริยาตอบกลับเราแต่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราไงเขาก็เลยไม่ได้หึงเราเนาะสิ่งที่คุณหึงเขาเนี่ยคือสิ่งที่คุณหึงอ่ะคือเวลาเมื่อไหร่ที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ย คุณรู้แหละว่าเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็มันก็จะ คนเราไม่จำเป็นต้องหล่อสุดสวยสุดอะแต่เขาก็มีออร่ามากพอที่จะดึงดูดเนาะมันก็เลยทำให้คุณหึงหวงด้วยแล้วก็ด้วยภาพลักษณ์ลุคของเขาเวลาแต่งตัวมันก็ดูดีกันไปหมดใช่ไหมคะคุณก็กลัวว่าเขาจะแอบปันใจหรือแอบรักใครหรือว่าไปแสดงความรักที่อื่นคุณจึงขาดความมั่นใจจึงอยากให้เขาบอกรักแล้วก็หึงหวงคุณบ้างเขาดันเป็นคนไม่ทำแบบนั้นแล้วประกอบกับคุณกับเขาเนี่ยมีการงอนกันทะเลาะกันบ่อยมันก็เลยเป็นเหตุที่เขารู้สึกว่าอะไรวะเพิ่งจะทะเลาะกันสองวันจะมาบอกรักคือเอาเป็นว่าเขา จะพยายามปรับตัวในเวลานี้ แต่ต้องระมัดระวังตำแหน่งมันมีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ ต้องระวังจากนี้ไปห้าเดือนมากๆนะ ทีนี้ถ้าถามว่า สถานการณ์ความรักนะคะ เขาจะมีมุมมองปรับเข้าหาคุณได้มากขึ้นไหมนะคะ เขาจะเป็นอย่างไรนะ อ่า เขาจะปรับค่ะ เขาจะพยายามปรับให้มันดีขึ้นในทุกๆทางเนาะ ให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่สูญเสียกันไป คือเขาไม่อยากเสียคุณไป ดังนั้นอะไรที่คุณไม่สบายใจ ตอนนี้เขาพยายามปรับอยู่ แล้วขอ แล้วคือเขาไม่อยากเลิกรักคุณเลยอะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเกิดความไม่เข้าใจกัน แล้วมันเกิดพลังงานที่ทำให้คุณเสียใจ คือเขา เขาก็กังวลนะว่าคุณจะ จะทิ้งเขา อืม หรือว่าเลิกกันกับเขา แต่ว่าชีวิตของเขามันก็ต้องดำเนินต่อไปในมุมที่เขาอยากจะ entertain ตัวเองอะค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกที่คุณเสียใจ เขา เขาเลือก เขาบอกว่าเขาจะขอพบคุณกับคุณแค่ครึ่งทาง ก็คือเขาจะยอมปรับแล้วก็ลดให้กับคุณละกันนะ เขามีอะไรฝากมาบอกคุณบ้างนะ เขาบอกว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะ คุณ เวลาที่คุณเสียใจทุกข์ใจร้องไห้หรือว่าระบายอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจำ เขา เขาจำหมดแหละ เขารู้หมดแหละ แต่เขากำลังที่จะปรับให้มันสมดุล ให้ความรักของเรายังตั้งมั่นอยู่นะ สิ่งที่เขาบอก คุณใบที่สองคือ เขายังรักคุณแล้วก็ยังมีคุณเสมอ เขาเลือกคุณแล้ว แล้วก็จะเลือกคุณจากนี้และตลอดไปในอนาคตก็คงเลือกคุณ เขามองว่าเขากับคุณคือคนที่ใช่ เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา ตำแหน่งนี้นะคะ เอ่อ เขา เขาก็มีส่วนที่อยากจะบอกคุณว่าเขาก็ไม่อยากเสียคุณไป ดังนั้น เอ่อ แต่จะให้เขาพูด หรือเขาพูดอะไรเนี่ย เขา เขาไม่สามารถพูดได้ เอ่อ จะให้เขาพูดคำหวานคำอะไรเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เขาถูกเลี้ยงดูมาด้วยลักษณะแบบเขาต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองมาตลอดเนาะ แต่คำว่ารักเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกันกับการ แต่เขาเป็นคนที่แบบ ไม่มีพิธีรีตอง ไม่จำเป็นต้องบอกรัก เขาก็เลย อยากจะบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดไม่สวย ไม่ ไม่สละสลวย ไม่สวย ใช้คำพูดได้ไม่เป็น มันอาจจะทำให้คุณเสียใจ หรือคำพูดเขาบางคำอาจจะทำให้คุณเสียใจ เขาขอโทษด้วย แต่เขาจะพยายามแก้เนาะ แต่ไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่า บางทีเขาเป็นคนคิดอะไรปุ๊บพูดเลย ทำให้คุณเสียใจ เขาขอโทษนะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณใบที่สาม เขามองว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ด้วยการ เขาเรียกว่า เซอร์ไพรส์คุณด้วยการไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวหรือทำอะไรที่มันดูแบบว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันไม่เคยลุยคือเขาว่าอยากจะไปเที่ยวหรืออยากจะไปลุยอะไรกับคุณสักที่หนึ่งที่เราไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็ขับรถกันไปเรื่อยๆหรือไปเที่ยวหรือว่าลองผจญภัยสักครั้งนึงอย่างคุณกับเขาไม่เคยนั่งรถไฟก็อาจจะนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปไปเหนือหรือคุณอยู่เหนือนั่งเหนือมากรุงเทพอะไรแบบนี้ค่ะจากปกติขับรถอ่าจากเราไม่เคยเที่ยวไปต่างประเทศเราก็ไปกันแต่เราไม่เคยแบ็คแพ็คเราไม่เคยซ้อนมอไซค์ขับไกลๆเราก็ไปคือเขาอยากจะพาคุณไปผจญภัยไปเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่เราทั้งคู่ไม่เคยเที่ยวด้วยกันแบบเนี้ยนะคะหรือไม่เคยไปแบบเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะและเขามองว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาจะปรับตัวได้มากบ้างน้อยบ้าง คุณก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยแล้วคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เอาเป็นว่าเขาขอโทษเออนั่นแหละ สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเปลี่ยนนิสัยคืออะไรสิ่งที่เขาอยากให้คุณเปลี่ยนนิสัยคืออะไร มันเหมือนมีเกณฑ์ว่าคุณจะเป็นสายสายใช้เงินเก่งเนาะไม่รู้เก่งทางไหนเนาะอืม แล้วก็ อย่า อย่าคิดเองเออเองอ่ะเขาบอกให้คุณปรับนิดนึงว่าไอ้เรื่องใช้จ่ายเงินเนาะกับการคิดไปก่อนในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเขารู้สึกว่า มันมันจะต้องมานั่งตอบคำถามแบบนี้เขาอยากให้คุณปรับเหมือนกันซึ่งเขาก็จะปรับคุณช่วยปรับด้วยได้ไหมนี่คือพลังงานที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณค่ะ ความรักเรายังคงไปต่อไหมความรักเรายังคงไปต่อไหมความรักของคุณนะคะยังคงไปต่อนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลังเนี่ยเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอเนาะ แล้วก็ อะไรที่เป็นความสุขของคุณน่ะเขาจะทำให้ดีทำให้เต็มที่ที่สุดเพียงแต่ว่าเรามาปรับกันนะเรามาปรับกันคุณก็ปรับเข้าหาเขาเขาก็ปรับเข้าหาคุณเชื่อว่าคำความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อและฐานของความสัมพันธ์ก็คือเขายังรักคุณมากๆเพียงแต่ว่าพองอนกันบ่อยๆไม่ดี นะคะ อย่าไร้สาระอย่าไร้เหตุผลซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่หมายถึงคุณคนเดียวนะหมายถึงเขาด้วยอันนี้พยายามพยายามหันหน้าเข้าหากันนอนกอดกันนอนคุยกันเนาะ เชื่อว่าหรือว่านั่งกินข้าวนั่งทำอะไรอย่างอย่างสบายๆรีแลกซ์มากๆแล้วคุณคุยกันบรรยากาศน่าจะดีขึ้นความรักน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นมองตากันมากขึ้นจับมือกันมากขึ้นค่ะเป็นกำลังใจให้ความรักยังไปต่อเพียงแต่ปรับนิดนึงแต่ถ้าไม่ปรับเลยเนี่ยอันตรายค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะอยากแบ่งปันที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ค่ะมีการแบ่งปันนะคะแบ่งปัน ค่าขนมนมเนยนะคะ ค่ากาแฟก็ได้ หรือว่าอยากจะกดปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือจะแชร์เป็นพลังงานบวก แชร์เป็นค่าครูก็ได้ค่ะ แต่ว่าทุกการแบ่งปันนะคะ ช่องชุมชนของ YouTube เนี่ยเราจะมาแจ้งว่า เอ่อ ได้ทำบุญอะไรไปให้ทุกคนได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไปทำบุญ แต่การทำบุญของอาจารย์เนี่ยจะของผู้ทำนายจะเป็นการเปิดว่าเราควรจะทำที่ไหนอย่างไร ซึ่งมันโอ้โหบางทีเหนือจินตนาการค่ะ และมันไม่ใช่ทุกเหมือนกันทุกครั้งที่เราจะโอ้เราเขาเรียกว่าไม่ทำบุญแบบซ้ำซากเลยอะทำบุญแบบกระจายบุญจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ